สามเหลี่ยมมหาสมบัตินะครับใครมีสามเหลี่ยมมหาสมบัติจะมั่งมีร่ำรวยนะครับเราตามมาดูกันนะครับว่าเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับสำหรับสามเหลี่ยมมหาสมบัติเนี่ยนะครับก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมเล็กๆที่เกิดขึ้นบนกลางฝ่ามือนะครับเกิดจากนะครับการตัดกันนะครับของ เส้นสุขภาพนะครับเส้นสุขภาพก็คือเส้นนี้นะครับเส้นสุขภาพคือเส้นพุทธนะครับแล้วก็ เส้นวาสนานะครับเส้นวาสนาขึ้นเนินเสานะครับอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นสมองนะครับเมื่อ3เส้นเกิดจุดตัดกันจะเกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับใครมีรูปสามเหลี่ยมเนี่ยเรา บ่งบอกได้เลยว่าอนาคตมีโอกาสที่จะร่ำรวยนะครับเพราะว่าเป็นสามเหลี่ยมขุมทรัพย์เกิดขึ้นบริเวณกลางมือนะครับไม่ว่าเงินทองจะเข้าทางไหนก็แล้วแต่นะครับก็จะต้องมารวมเก็บอยู่ในสามเหลี่ยมนี้นะครับเป็นห้องทองพระคลังนะครับเป็นห้องมหาสมบัตินะครับอันนี้ลองแบมือดูนะครับถ้าใครมีอนาคตของคุณเนี่ย